คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะกับคุณครูโปโป้ค่ะ ตอนนี้ครูมาอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อย สวัสดีค่ะคุณครูขา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตาด้วยนะครับ สวัสดีน้องๆทางบ้านรวมถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ
วันนี้เรามาคิดอะไรกันดีคะครู
คิดเลขเร็ว
โอ
นะจริงๆแล้วก็คือช่วงนี้นะครับ
้
เดี๋ยวครูโปโป้เนี่ยจะหาพวกเทคนิคการคิดเลขต่างๆเนี่ยมาให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกคิดกันนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คืออย่างที่ครูโปโป้เคยบอกไปนั่นแหละว่าหลักการบวกการลบการคูณการหารเนี่ยก็คือเราใช้หลักการปกติ
อืม
เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีบางตัวเลขบางรูปแบบที่สามารถคิดได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะนั้นจะเห็นเลยว่าในรายการต่างๆเนี่ยที่เวลาเห็นน้องๆเนี่ยเขาไปแข่งขันเนี่ยแล้วเขาสามารถคิดเลขได้เร็วเนี่ยเพราะว่าหนึ่งความจำของน้องค่อนข้างดีนะครับในการจำรูปแบบต่างๆที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
สอง ก็คือเวลาเป็นรูปแบบของตัวเลขที่เอ่อมันเป็นแพทเทิร์นเป็นรูปแบบเฉพาะเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการคิดที่เร็วกว่าปกตินั่นเองนะครับแต่ว่าใดๆเลยเนี่ยครูโปโป้ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าพื้นฐานการบวกลบคูณหารปกติเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะมันเอาไปต่อยอดอย่างอื่นได้ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวครูโปโป้ก็จะหาพวกเทคนิคต่างๆเนี่ยมาให้น้องๆได้ลองฝึกคิดกันเผื่อบางครั้งเนี่ยเราไปเจอเลขพวกนี้เราจะได้คิดได้เร็วขึ้นนะครับผม
ค่ะ
อ่ะโอเคครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการคิดเลขเร็วด้วยการบวก
การบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
อ่ะ
สองบวกสอง
พี่นิตาบอกหนึ่งบวกหนึ่งเลยพี่นิตาจำได้ไหมว่าก่อนหน้านั้นนะครูโป้เคยพูดถึงเรื่องของการลบโดยการทำให้
เป็นศูนย์
อ่าเป็นศูนย์ใช่ครับคราวนี้เรามาพูดถึงการบวกเหมือนกันคราวนี้ถามว่าตัวเลขอะไรที่บวกกันได้ง่ายที่สุด
บวกอะไรง่ายที่สุด ก็ง่ายหมดนะคะ
ง่ายหมด
แต่แค่หลักเดียว
จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเลขหลักเดียวคือเป็นพื้นฐานครับนะตัวเลขหนึ่งถึงเก้าเนี่ยบวกกันเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานเลยนะครับคราวนี้พอตัวเลขที่เป็นหลักสิบขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวเลขหลักสิบเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นเลขสิบบวกกับเลขยี่สิบอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราก็คือเอาตัวเลขข้างหน้ามาบวกกันถูกใช่ไหมครับก็คือหนึ่งบวกสองได้สามก็เป็นสามสิบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวเลขอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่บวกค่อนข้างง่าย
จะง่ายกว่า ค่ะ อ้าวเหมือนลบ
อ่าใช่เหมือนลบเลยนะครับเพราะนั้นเวลาการบวกเลขเนี่ยแล้วเราอยากคิดเลขในใจเนี่ยแทนที่เราจะมาบอกว่าเอ่อสองบวกสามได้ห้า หกบวกห้าได้สิบเอ็ดเขียนหนึ่งทดหนึ่งไว้ในใจอะไรเงี้ยทดแล้วทดอีกนะเราก็คิดอยู่ในใจอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ยังต้องมาทดในใจอีกอะไรเงี้ยมันก็ดูค่อนข้างวุ่นวายนะครับผมอ่ะก็เลยจะมาสอนวิธีการบวกลบเลขให้เร็วขึ้นนะครับโดยการคิดในใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องคิดเลขเลย
ค่ะ อืม โอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะ
นะครับ หลักการเลยครับก็คือในเรื่องของการบวกเลขเนี่ยนะครับเขาจะใช้วิธีการแยกตัวเลขครับเพราะนั้นน้องๆรู้จักตัวเลขไหมหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะครับเอาแค่สามหลักก่อนหน่วยสิบร้อย
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นถ้าน้องๆรู้จักเลขหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการแยกเลขครับอย่างเช่นเลขสามสิบสี่ สามสิบสี่เนี่ยหลักหน่วยคือสี่ถูกไหมครับ
ค่ะ
หลักสิบคือเลขสามเพราะนั้นความหมายก็คือหลักสิบคืออะไรครับก็คือสามสิบแล้วก็บวกกับเลขหลักหน่วยก็คือสี่
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยก็คือเราจะแยกออกมาเป็นแบบนี้นะครับอย่างเช่นเจ็ดสิบห้าก็คือเจ็ดสิบบวกห้าเราจะใช้วิธีการแบบนี้ในการแยกตัวเลขออกมานะครับเพราะนั้นพอน้องๆเนี่ยแยกตัวเลขได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันอย่างเช่นเก้าสิบห้าบวกสามสิบแปดน้องๆอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยเลขค่อนข้างเยอะอาจจะคิดยากนิดนึง
ค่ะ
แต่ถ้าเรามองว่าเก้าสิบห้าคือเก้าสิบบวกห้า สามสิบแปดคือสามสิบบวกแปด
อืม
เราเอาเลขหลักสิบมาบวกกันก่อนครับเก้าสิบบวกสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเห็นนะคิดง่ายถูกว่าเสร็จแล้วตัวเลขหลักหน่วยครับห้าบวกแปดก็สิบสามเพราะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบบวกสิบสามก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบสาม
ค่ะ อา
มันก็จะคิดได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็พวกนี้ก็คือเราสามารถคิดในใจได้เลย
อืม
นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมานั่งเขียนมานั่งทดอะไรก็ตาม เพราะว่าด้วยความที่ตัวเลขเนี่ยอย่างที่ครูโปโป้บอกว่าศูนย์ถึงเลขเก้าถือว่าเป็นอะไรที่เราต้องบวกลบเลขพวกนี้ได้คล่องนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในมุมมองเนี่ยเราจะบวกไปถึงเลขสองหลักตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นสิบแปด
ค่ะ อืม
สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะใช้พื้นฐานเลขพวกนี้เป็นหลัก
อืม ค่ะ
นะครับผมอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆพอเข้าใจหลักการไหมครับก็คือเราจะแยกเลขหลักสิบเนี่ยออกมาเป็นสิบกับเลขหน่วยนะครับหลังจากนั้นก็จะเอาเลขหลักสิบมาบวกกันแล้วก็เอาเลขหลักหน่วยมาบวกกัน
อืม
นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นพี่นิตาพร้อม
ให้คิดในหัวใช่ไหมคะ
ใช่ให้คิดในหัวเลยนะครับพี่นิตาสามารถพูดออกมาได้เลยเพราะว่าน้องๆก็ฝึกคิดไปด้วยนะครับแล้วก็ใช้วิธีคิดที่คล้ายๆกัน
โอเค อือฮึ
นะครับอ่ะโอเคครับลองดูตัวเลขชุดแรกละกันนะครับยี่สิบสามบวกเจ็ดสิบแปด
ก็ต้องเป็นยี่สิบบวกเจ็ดสิบ
อ่ะยี่สิบบวกเจ็ดสิบได้เก้าสิบ
ค่ะ แล้วก็สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด
อ่ะเพราะนั้นเก้าสิบบวกสิบเอ็ด
หนึ่งร้อยหนึ่ง
อ่ะใช่เห็นนะมันก็จะคิดคิดในใจได้เลยนะครับนะเพราะไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นว่าพอเรามานั่งคิดเลขแบบเหมือนการทดเนี่ยสามบวกแปดได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งไว้ทดหนึ่งไว้ในใจเอ้าเมื่อกี้ก็อยู่ในใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง
ค่ะ <chuckles> อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่าจริงๆอย่างที่บอกครับว่าไอ้วิธีการคิดเลขแบบทดเลขอันนั้นคือเบสิกพื้นฐาน
อือฮึ
ที่น้องๆควรจะต้องได้อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ที่ครูโปโป้มาพูดถึงเนี่ยก็คือมาเพิ่มทักษะเพิ่มเติม
ค่ะ
นั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับลองไปดูเลขชุดถัดไปครับสี่สิบสี่บวกยี่สิบเก้าครับ
สี่สิบสี่บวกยี่สิบเก้าก็จะเป็นสี่สิบบวกยี่สิบก็จะเป็นหกสิบสี่ บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกสิบเป็นเจ็ดสิบสามค่ะ
อ่ะโอเคครับเจ็ดสิบสามนะครับถูกต้องครับ
เย่
<laughs> นะครับบวกเลขค่อนข้างง่ายนะครับนะอ่ะลองดูตัวเลขชุดถัดไปครับสามสิบหกบวกสี่สิบแปด
สามสิบหกบวกสี่สิบแปดคือสามสิบบวกสี่สิบเป็นเจ็ดสิบ <laughs> เป็นเจ็ดสิบค่ะ
อ่าครับ
แล้วก็หกบวกแปดเป็นสิบสี่เป็นแปดสิบสี่ค่ะ
อ่ะโอเคครับเจ็ดสิบบวกสิบสี่เป็นแปดสิบสี่แม้ตัวเลขสองหลักเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายนะครับลองดูอีกสักชุดหนึ่งละกันนะครับสำหรับเลขสองหลักนะครับห้าสิบแปดบวกสามสิบสาม
ห้าสิบแปดบวกสามสิบสาม ห้าสิบบวกสามสิบเป็นแปดสิบ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด เมื่อกี้บอกอะไรนะคะครู <laughs> แปดสิบบวกสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเอ็ดค่ะ
แปดสิบ อ่าเป็นเก้าสิบเอ็ดถูกต้องครับตบมือให้เปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ <laughs> จริงๆแล้วนะครับคือพี่นิตาเนี่ยอาจจะคิดเลขยากนิดนึงแล้วก็น้องๆอาจจะคิดเลขยากนิดนึงเพราะอะไรครับเพราะว่าครูโปโป้บอกตัวเลขใช่ไหมแล้วน้องต้องจำตัวเลขที่เป็นโจทย์ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วมาให้เขียน
<laughs> แล้วก็ไม่ให้เขียนด้วยนะครับจริงๆในความเป็นจริงก็คือน้องๆเนี่ยอาจจะเห็นตัวเลขที่เป็นโจทย์แล้วก็คิดในใจแล้วก็ตอบเลยอะไรประมาณนี้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็คือการบอกตัวเลขเนี่ยมันทำให้เราฝึกคิดแล้วก็ฝึกความจำด้วยนะครับว่าตัวเลขที่ครูโปโป้บอกไปเนี่ยเป็นเลขอะไรต้องจำให้ได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบด้วย นะครับมันก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงถ้าตัวเลขเพิ่มหลักมาเป็นหลักร้อยหรือหลักพัน
อืม ค่ะ
นะครับแต่ว่านี้ตอนนี้น้องๆก็ได้ทักษะในการบวกลบเลขที่เป็นประมาณหลักสิบละกัน
อือหือ
นะครับว่าเราใช้วิธีการแยกตัวเลขหลักหน่วยกับหลักสิบแล้วก็เนื่องจากตัวเลขที่เป็นหลักสิบเนี่ยมันบวกกันได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นยี่สิบบวกสามสิบเนี่ยเราบอกได้เลยว่ามันคือห้าสิบ
แต่ครูค่ะแล้วถ้ามันเป็นสามหลักเราจะคิดในใจได้เหรอคะ
<laughs> ก็คิดในใจได้เช่นเดียวกันครับเพียงแต่ว่า
อืม
อาจจะต้องมีการจดตัวเลขทิ้งไว้นิดนึงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะลืมตัวเลขว่า
จริง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะเพราะนั้นเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราจะมาบวกเลขสามหลักกัน
โอ้โห
เพราะนั้นพี่นิตาเตรียมปากกาเตรียมกระดาษนิดนึงนะครับจะได้ไม่ลืมตัวเลขนะ
โอเคค่ะ
อ่าน้องๆก็อย่าลืมเตรียมปากกาเตรียมกระดาษด้วยนะครับผมเตรียมดินสอมาด้วยเพื่อที่เราจะลองบวกเลขสามหลักในใจกัน
ค่ะ
นะแล้วลองมาทดสอบดูว่าเราได้เลขอย่างที่ครูโปโป้กำลังจะเฉลยหรือว่าพี่นิตาคิดหรือเปล่านะครับผม
โอเค งั้นวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณครูโปโป้ก่อนนะคะ
ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้